ลมพัดวอยๆ ยืนน้ำตาย้อยที่เขื่อนห้วยยาง ปีกลายมาเล่นสงกรานต์กับอ้ายผู้คนมากล้น สาดน้ำปะแป้ง ฮอดยามแลงอ้ายขับรถมาส่ง คิดว่าความฮักมั่นคง น้ำตาร่วงหล่น อ้ายพาคนใหม่มานำ น้องยืนสะอื้นอยู่บนสันเขื่อน น้ำตาไหลลงเปื้อน สองแก้มหัวใจสลาย มีไหมบ่บอก หลอกให้น้องคองท่าทำไม ผู้ชายหลายใจ ทำไมทำได้ลงคอ สงกรานต์ปีกายบอกฮักหลายฮักเดียวแต่น้อง เว้าเป็นเครือของน้อง จนว่าน้องหลวมตัวเชื่อใจ สงกรานต์ปีนี้เขาม่วนซื่น เฮายืนฮ้องไห้ น้ำท่วมหัวใจ น้ำตาไหลลงยาวยาว สายลมฮ้อนสงกรานต์เมษาน้ำตาน้องไหลยาว สายลมฮ้อนสงกรานต์เมษาน้ำตาน้องไหลยาว อ้ายพาสาวใหม่มาเยาะเย้ยทำใจน้องเจ็บแฮง อยากโดดสันเขื่อนลงไปสาให้มันแล้ว เห็นภาพบาดตาหัวใจแป้ว มันทรมานแท้น้อ ผู้บ่าวขอคานสั่งมาหลอกสาวนอพอวอ ให้ใจเบิดแล้วฮู้บ่ ทิ้งน้องลงคอหัวใจพังเพ เจ็บเดยืนโฮยืนฮ้อง เจ็บเดยืนโฮยืนฮ้อง อ้ายมีใจสอง เทใจน้องคักแน่ สาวนอพอวอมาเจ็บหลายคักแท้ คักแท้ โอ้ย คักคักคักแท้ น้ำตาน้องกะละแม่นยาวไหล ถูกเทใจเพราะตัวไกลใจห่าง ถูกหักหลังความฮักเพมาง เล่นสงกรานต์น้องบ่มีอ้าย รักมาสลายที่เขื่อนห้วยยาง